เรามาดูธรรมข้อหนึ่ง ธรรมข้อ ที่น่าเบื่อหน่ายที่สุด ก็คือ ซ้ำซ้ำซากซาก ซ้ำอยู่กับซาก เหมือนกับอะไรสิงโตที่มันกินสัตว์เราไปเห็นในหนังสืออะไรเห็น มันได้กวางมาตัวมันกิน แล้วก็ไปกินซ้ำซากซากซากอ่ะมันก็ซ่อนเอาไว้แล้วมากินใหม่บางทีหมาในมันแย่งกินหมด ไฮยีน่ามันมาแย่งกินมั่งกาแย่งกินมั่งมันมากับพอได้เล็มที่กระดูก เราเห็นโอ้ มันมากินซ้ำซากในที่มันเคยกินสิงโตมันกินซากสัตว์แล้วมันก็ทิ้ง เสร็จก็กลับมากินใหม่มันยังไม่หมด มันจะไปหากินใหม่ไม่ได้เพราะว่าสัตว์พวกนี้ได้อะไรมาแล้วมันจะกินอยู่อย่างเงี้ย คราวนี้เรามาดูธรรมะ <coughs> มาดูคนเนี่ยมาดูเราเนี่ย ทำอะไรซ้ำซากไหม เราทำอะไรซ้ำๆซากๆไหม มีทำอะไรบ้าง กินนี่เราเคยกินซ้ำๆซากๆไหม หรือเรากินใหม่เรื่อยๆรูที่กินน่ะเราเคยมีเปลี่ยนรูใหม่มั้งไหมรูปากเนี่ย พูดนี่เหมือนกันเราเคยพูด ไอ้ที่รูอื่นมั้งไหมให้ให้เสียงมันออกให้หูมันพูดให้ตามันพูด ให้ขาให้แข้งมันพูด มันพูดได้ไหม แปลว่ามนุษย์เนี่ยมักจะทำอะไรในที่เก่าซ้ำๆซากๆ แล้วคำพูดอ่ะ ซ้ำซากไหม เราพูดเรื่องซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอยู่นั่นน่ะตอกย้ำซ้ำซากอ่ะ เราเคยเห็นข่าวคราวไหมเรื่องโควิดเนี่ยซ้ำซากพูดอยู่เรื่องน่ะติดเท่านั้นตายเท่านั้นติดเท่านั้นตายเท่านั้นมีเปอร์เซ็นต์เท่านั้น พูดทุกวันจนหน้าจนในคนบริโภคมันเบื่อมันเบื่อมันซ้ำซากอ่ะ มันรำคาญอ่ะจนเป็นโรคจิตโรคประสาทอ่ะ มนุษย์ก็เหมือนกัน ทำนาทำที่เก่าไหม เขาทำนาที่เก่าไหม เขาค้าขายค้าขายที่เก่าไหม ค้าขายอันเก่าไหมเรื่องเก่าไหม เพราะคำค้าขายเก่าๆแล้วซ้ำๆซักๆที่เก่านั่นแหละ แล้วเงินน่ะ ซื้อที่เก่าแล้วขายที่เก่าแล้วเก็บที่เก่าไหม หรือไปทำอะไรที่ใหม่ๆมาบ้าง ก็เก็บไว้ที่เก่าอีกอะซ้ำๆซักๆอยู่ที่เดิมมาแหละ แล้วหาก็เหมือนกันก็มาหาซ้ำซากๆอยู่ในแผ่นดินน่ะเดี๋ยวก็ไถเดี๋ยวก็กลบเดี๋ยวก็กลบเดี๋ยวก็ไถเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็เกี่ยวเดี๋ยวก็กลบเดี๋ยวก็ไถเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็เกี่ยวเดี๋ยวก็ไถเดี๋ยวก็กลบเดี๋ยวก็ตัด อยู่นี่แหละซ้ำซากอยู่คนตายแล้วรุ่นเก่าๆที่พ่อแม่เราตายแล้วก็ซ้ำซากที่เดิมนี่แหละ ทางไปโคราชเนี่ยเราเคยไปทางใหม่ไหม มันก็ซ้ำซากทางเดิมนี่แหละซ้ำซากอะไปด่านเกวียน ไปหนองตะลุมปุกไปทางไปเนี่ยซ้ำซากทางเก่าเนี่ย ทางก็ซ้ำซ้ำซากซากวิ่งซ้ำซ้ำซากซากเนี่ย แล้วมนุษย์เบื่อมั้งไหม มันเบื่อเนี่ยมันถึงไป ไปแล้วก็เบื่ออีกแหละ มนุษย์จึงทำอะไรซ้ำซ้ำซากซากอยู่เรื่องเดิม แล้วไม่เคยเบื่อไม่เคยออกมันได้อะ คิดก็เหมือนกัน <coughs> มนุษย์คิดเนี่ย คิดก็ซ้ำๆซากๆเลยเรื่องเดิม คิดเรื่องเก่าๆแหละ เรื่องคนเก่าๆเรื่องผัวเก่าๆเมียเก่าๆลูกเก่าๆทรัพย์สมบัติเก่าๆหน้าท่าเกียรติยศเก่าๆนะซ้ำซากเรื่องเก่าแหละ เอามาวนเวียนซ้ำซากซากๆอยู่ที่เดิมนั่นแหละ มันแปลกไหม มนุษย์ไม่เคยเบื่อเรื่องซ้ำซากเลยเบื่อเดี๋ยวก็อยากแล้วก็อยากแล้วก็เบื่อ เรื่องซ้ำซากให้ดูก็เหมือนกันเราเคยดูไหมเคย แล้วเคยเห็นไม่เคย แล้วเห็นแล้วเห็นอีกไม่ได้เช้าขึ้นมาเนี่ย ดูซ้ำดูซากอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ไม่มีที่ไปดูอย่างอื่นบ้างเหรอ ดูแล้วก็สดชื่นบางทีดูสิ่งเดียวกันอะบางวันสดชื่นบางวันเบื่อเนี่ย บางวันอยากดูอยากดู บางวันชังชังนะอย่างของสิ่งเดียวกันที่เราดูชอบชอบเนี่ย รองเท้าเราชอบชอบเนี่ยพอมันเก่าเราชังชังนะ เหม็นขาด เสื้อผ้าเหมือนกัน เราชอบชอบซื้อมาเนี่ย ใหม่ๆอ่ะ พอเก่าๆชังชังอ่ะทำผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้าอ่ะ เห็นไหม รองเท้าเสื้อผ้า กางเกง ของใช้ บ้านรถ เก่าเก่าก็ใช้ซ้ำๆซากๆอยู่นั่นแหละแล้วเบื่อไหมเบื่อ แต่ก็ใช้ซ้ำๆซากๆอ่ะ จะทิ้งก็เสียดายจะเก็บไว้ก็รกบ้าน แต่ต้องใช้ซ้ำๆซากๆอยู่นั่นเอง คิดก็เรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆมีแต่เรื่องคนเก่าๆเรื่องเก่าๆเอามาพูดเก่าๆธรรมะก็ของเก่า ต้องพูดซ้ำๆซากๆที่เดิมเนี่ยรูปากนี่แหละเข้ารูหูนี่แหละ แต่การเห็นนะมันไม่ได้เห็นเนี่ย เลยต้องพูดเรื่องเก่าถ้าโยมมาเลยเรื่องนี้แบบอาตมาก็จะพูดเลยเรื่องใหม่ๆขึ้นมาบ้าง เมื่อโยมยังคิดเรื่องเก่าๆอยู่นี่ คิดก็คิดเรื่องเก่าผัวก็ผัวคนเก่าเมียก็เมียคนเก่าลูกก็ลูกคนเก่างานก็งานคนเก่าเงินก็เงินอันเก่ารู้ปากก็รู้อันเก่ารู้ตูดก็รู้อันเก่า ก็เห็นที่เก่าเนี่ยซ้ำซากซ้ำอยู่ซ้ำซ้ำอยู่นี่แหละ ไม่เห็นทำอย่างอื่นบ้างเลยอ่ะ แล้วจะให้ไปเทศเรื่องอื่นนะพูดธรรมะอื่นไง ติดก็ติดที่เก่าเนี่ยรักก็รักอันเก่าหลงก็หลงอันเก่าโกรธก็โกรธอันเก่าซ้ำซากนะ แล้วก็เคยรักอยู่นั่นจากอะไรกันนะกันหนา ราคะ ทำก็ทำอันเก่านั่นแหละเสพกามก็เสพมันเก่าที่เก่าบอนเก่า เอาจนตายแล้วไป ซ้ำซากอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่เบื่อ เบื่ออยู่พอหายอยากแล้วอ่ะเหมือนกินข้าวอิ่มแล้วก็เบื่ออยู่ พอกินหายหิวแล้ว พอหายเอาอีก กินอีกทำอีกซ้ำซากอีก ติดอยู่นี่แหละ คราวนี้เมื่ออายุขนาดนี้ยังวัยหนุ่มสาวเนี่ยทำงานทำการก็มืดเร็วอ่ะ พออายุ แปดสิบเก้าสิบ ซ้ำซากคิดวนวนเวียนเวียนในเก่าๆเจ็บเก่าๆป่วยเก่าๆแก่เก่าๆเรื่องลูกบ้านอะไรเก่าๆซ้ำซากที่เก่าแล้ว นับวันเดือนคืนคืนเดือนเดือนปีเวลาชั่วโมงมันช้าที่สุดเลย มันซ้ำซากอ่ะคิดซ้ำๆซากๆอันเดิม วันเวลามันผ่านพ้นไปช้ามากสำหรับคนแก่คนเฒ่านะคิดซ้ำๆซากๆอ่ะที่คนเก่าตายไปแล้วคิดแบบนี้ พูดซ้ำๆซากๆกูเบื่อกูเบื่อเบื่ออยู่ เบื่อกินเบื่อหลับเบื่อนอนเบื่อผัวเบื่อเมียเบื่องานเบื่อเงินเบื่ออะไรหมด มันซ้ำๆซากๆที่เดิมเนี่ย คิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเมื่อไหร่มันจะนั่นจักทีปวดก็ปวดอันเก่าๆร่างกายก็เก่าๆหัวขาแข้งหลังเอวก็เก่าๆซ้ำๆซากใช้ก็ใช้ของเก่าๆนี่แหละ น่าเบื่อไหม มีเงินมาช่วยกูทีเนอเงินเอ้ยลูกเอ้ยมาช่วยแบ่งไปทีเนอทุกปวดหลังปวดเอวนี่กูเก้าสิบแล้ว ช่วยได้ไหม ไม่ได้เขาก็ทำมาเยี่ยมมายามเฉยๆเป็นยังไงอยู่ดีมีทุกข์ไหมโอ้ไม่ไหวแล้วซ้ำซากอยู่นั่นไอ้คำเดิมนี่แหละอยู่ดีไหมสบายดีไหมไอ้คำก็คำเก่าๆเนี่ยซ้ำถามก็ถามเดิมๆนี่แหละ คำซ้ำๆซากๆอยู่เนี่ย เมื่อไอ้คำพูดก็พูดเก่าเก่าฉันรักเธอฉันชังเธอฉันเกลียดเธอฉันรักเธอก็อยู่เนี่ย เรื่องเก่าเก่าเนี่ยเพลงก็เหมือนกันเอาเพลงเก่ามาใหม่ก็ซ้ำซากอยู่นั่นแหละ เพลงเก่าๆก็มาร้องใหม่ซ้ำๆไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปเนี่ยไอ้หูก็หูอันเก่าเนี่ยรู้เก่านี่แหละออกปากก็รู้เก่าเข้าหูก็รู้เก่า ซ้ำซากอยู่นี่แหละไม่เบื่อเมื่อ น่าหัวเราะเนอะ เออรู้จมูกก็เหมือนกันหายใจเข้าก็รู้เก่าหายใจออกก็รู้เก่าซ้ำซากอยู่เนี่ยเจ๊เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นไม่เบื่อหายใจกันบ้างเหรอโยม ไม่เบื่อหายใจกันบ้างอ่ะ เงินเก็บก็ไม่เบื่อมันซ้ำซ้ำซากอยู่ที่เก่าอ่ะ เอามาทำอะไรกันหมดอ่ะ หาน่ะมาทำอะไรกันหมดเก็บไปทำอะไร เก็บก็เก็บที่เก่าๆแล้วซ้ำซากเลยแหละ จะซื้อก็ซื้อของเก่าในโลกมาทิ้งไว้อีกแหละ โอ้ ที่จะสดชื่นแบบนี้ไม่มีไหมเนี่ยไอ้สดชื่นนี่ให้มันใหม่มั่ง ไอ้ทุกข์ไอ้กังวลในวิตกเนี่ยให้ลมมันพัดผ่านพลิ้วผ่านไปผ่านไปเนี่ยแล้วก็ไม่ถือเอาลมเป็นอารมณ์ แต่ดูลมเป็นอารมณ์แต่ไม่ถืออารมณ์เป็นอารมณ์แล้วไม่เป็นอารมณ์กับอารมณ์ ไม่เป็นอารมณ์กับอารมณ์อารมณ์ทั้งหลายมันจะพลิ้วไปเหมือนยอดไม้ที่มันพลิ้วเนี่ย แสงแดดสายลมที่มันพลิ้วใหม่ๆให้ดูใหม่ๆครับ อย่าไปดูของเก่ามากอย่าไปเอาเรื่องเก่าๆมาซ้ำซากเปลี่ยนอารมณ์มั่ง เปลี่ยนเรื่องดูมั่งเปลี่ยนเรื่องคิดมั่งอย่าไปมกมุ่นกับเรื่องเก่าๆมากนัก มันจะซ้ำซากจำเจนิติตายคาของซ้ำซากเน่าคาของซ้ำซากซากหมาเน่าๆไก่เน่าๆเป็ดเน่าๆปลาเน่าๆผัวเน่าๆเมียเน่าๆลูกเน่าๆ เน่าๆตายคากันนี่เนี่ย จริงๆตายคาซ้ำคาซากกันอยู่นี่แหละ ซากเก่าๆเนี่ยซากไก่เก่าๆซากหมูเก่าๆซากปลาเก่าๆซากเป็ดเก่าๆซากผัวเก่าๆซากเมียเก่าๆซากบ้านเก่าๆโอ้ยซ้ำซากจริงเนาะ กินซากเก่าๆเหมือนในสิงโตมันไปกินซากสัตว์น่ะ มันไปแทะกระดูกโอ้ยเลียปากแผลบแผลบแผลบเหม็นตุตุมันก็ยังกินนะเหมือนผัวเมียกันนะเนาะ อายุมากแล้วเหมือนตะเกียวก็ยายสมนะเหม็นตุตุตุยตุยก็ยังดมตะเกียว สิงโตเลียกระดูกนี่ แผลบแผลบเลียปาก น้ำลายย่อย ของเก่าเปล่า เลียของเก่าไหมหรือของใหม่ เออสิงโตตัวนั้นมันถึงเป็นธรรมะสอนเราไง เห็นไหมหนังสือที่สวนตะเจือไปเปิดดูสิงโตมันไปล่าล่าสัตว์แล้วมันไปเก็บซากไว้ ไอ้พวกหมาในกินเรียบหมดเลย เออมันไก่ก็ไม่มีนี่อยู่นิดเดียวก็ไปเลียกระดูก เลียกับน้ำลายมันย่อย เหมือนผัวเมียกันเนาะ น้ำลายย่อยแซบอีหลีแซบอีหลีแบบนี้ไม่หลง เออ เออ เป็นตะงึด เลีย เบื่อน้ำลายอิตาเอียน ไอ้กระดูกถูกเขาเลียก็เบื่อมาเลียอะไรกูนักหนา มันแม่ แม่ฟอง เบื่อ เกลียดมันขี้นี่ มาทำกระดิกกระดิกกระดิก ผู้ชายก็ทำกระดิกกระดิกกระดิกผู้หญิงก็เบื่อ เพราะมันซ้ำๆซากๆมันเบื่อเรื่องซ้ำๆซากๆเลย ไม่มีอะไรใหม่ในโลก แล้วจะไปอยู่ที่ไหนมันจะเป็นของใหม่กระดูกก็ของใหม่หนังก็ของเก่า ไม่มีอะไรใหม่เลย หนังก็ของเก่าเนื้อก็ของเก่ากระดูกก็ของเก่าเส้นเอ็นก็ของเก่า ผมเผ้าก็ของเก่า เสื้อผ้าก็ของเก่าๆเออ ยังดมของเก่าๆปวดเมื่อยหลังเอวก็ของเก่าๆซ้ำซากอยู่นี่แหละซ้ำอยู่กับซากเก่าๆนี่แหละ ซากนาเก่าๆบ้านเก่าๆรถเก่าๆผัวเก่าๆเมียเก่าๆซ้ำซากอยู่นี่แหละเงินเก่าๆของเก่าที่เขาใช้ทิ้งแล้วก็ว่าไหม ทองก็เก่าๆที่เขาตายไปแล้ว ที่ดินก็เก่าๆที่คนตายไปแล้ว ประเทศไทยก็เก่าๆโลกภัยไก่ก็เก่าๆที่คนเคยตายไปแล้วเอาเอา ฮะ พระอาจารย์พูดเรื่องก็บอกแล้วน่าเบื่อไง เบื่อซ้ำซากเนี่ย ถ้าเบื่อจริงๆมันนิพพิทามันเบื่อหน่ายมันคลายออกมันจะหลุด แต่ถ้าไม่เบื่อไม่หน่ายไม่คลายออกมันจะมันนะวิ่งหาของเก่าๆมาสะสม วิ่งหาอะไรเก่าๆมะม่วงเก่าๆขนุนเก่าเต็มไปเต็มห้องหนอนเต็มเจาะเงี้ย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  เหมือนซากหมาเน่าเก่าๆเต็มห้อง ซากเงินซากทองซากสมบัติพัสถานเต็มหนอนก็ชัยงับงับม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 ับ มันก็ชัยหัวใจจนวุ่นวายไปหมด คนมีมากก็ใช้มาก มียศมีเกียรติมากก็ใช้จนประยุทธ์นั่งเก้าอี้ไม่ติดละใช้ ฉีดยัง วัคซีนมาเอามาฉีดกูยังไม่ได้เลยโคตรแม่มึงได้แต่พวกมึงพวกกูไม่ได้พวกคนใหญ่ๆแม่งเอาไปก่อนกูโคตรแม่มึงกูก็เจ้าของประเทศเหมือนกันโคตรแม่มึงประยุทธ์ไอ้หัวกระดอประยุทธ์แม่มึง ก็ด่าหนอนก็ใช้ก้นประยุทธ์หยับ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 นั่งเป็นสุขไหม บนก็เบิ่งเก่าๆเนี่ยเรื่องเก่าๆนี่แหละด่าก็ด่าเก่าๆอาจารย์พูดไม่ใช่ยันวันนั้นนี่เขาด่าหมดประเทศนะแบบนี้นะ อาจารย์พูดนี่นิดเดียวนะหัวกระดอนี่ว่ากี่เนี่ย ไม่ใช่หยาบนะเขาด่ายิ่งกันนี่ อาจารย์จำมาได้นิดเดียวแค่นี้เองมาพูดให้ฟังก็คำพูดเก่าๆเขานั่นแหละเขาพูดโบราณมาก จะเจ็บทำไมก็ประยุทธ์ก็มาจากหัวดอไม่ใช่นี้ ประยุทธ์ก็มีหัวดอไม่ใช่นี้จะเจ็บทำไมประยุทธ์ ถึงประโยชน์เกิดจากอะไรหัวดอนนี้ <laughs> ก็คำเก่าๆด่าก็ด่าเรื่องเก่าๆชมก็ชมเรื่องเก่าๆซ้ำซากอยู่นี่แหละหูก็หูเก่าๆฟังก็ฟังเรื่องเก่าๆคิดเก่าๆยุ่งเรื่องเก่าๆนี่แหละ น่าเบื่อไหม เบื่ออะไรมันอยากอยากเบื่อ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 อยากอยากนี่ซ้ำซากอยู่ที่เดิมนี่เออ ถ้าเบื่อแล้วมันคลายออกข้างชั่วนี่มันไปยึดต่อเด็ เบื่อมันต้องคลายกำหนัดคลายยินดี พอคลายออกวิราคะคลายออกนิโรธะดับทุกข์ อันนี้จะถูกทางพุทธเจ้า นี่มันไม่คลายออก เบื่อมันต้องวิราคะคลายกำหนัดยินดีนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายผู้เจ้าสอนอยู่แล้วว่าเห็นแล้วเบื่อหน่ายว่าอะไรซ้ำซากเกิดก็เสกซ้ำซ้ำซ้ำมาเกิดมาตายมาเกิดมาตายมาเกิดมาตายเกิดมาเกิดแมวเกิดเป็ดเกิดไก่เกิดหมูเกิดวัวเกิดควายเกิดคนก็มาเกิดมาตายลิ้นซ้ำซ้ำซากซากอยู่นี่แหละ กระดูกเต็มแผ่นดินซ้ำซ้ำซากซากน้ำตาลน้ำหูไหลเต็มแผ่นดินซ้ำซ้ำซากซากอยู่นี่แหละ จำชาติไม่ได้กระดูกทับถมแผ่นดินพุทธเจ้าว่าเท่ากับภูเขาเวภรบรรพต น้ำตาสัตว์แต่ละคนที่หลั่งแล้วหลั่งอีกเหมือนแม่น้ำลำคลองเลือดในคอที่ถูกเชือดแล้วเชือดอีกเมื่อเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ เท่ากับห้วยหนองคลองบึงเห็นปะ น้ำตาที่พัดพลากจากของรักของชอบใจแต่ละชาติแล้วเกิด ห้วยหนองคลองบึงน้ำทะเลก็ยังน้อยไปสำหรับสัตว์แต่ละคนที่เกิดซ้ำซ้ำซากซากนี่ มาเกิดซ้ำเกิดซากเกิดซ้ำแต่จำชาติไม่ได้ มาเกิดซ้ำเกิดซากวิญญาณแต่ละดวงที่มาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำซ้ำซากซากนี่น่าเบื่อน่าหน่ายน่าคลายกำหนัดและยินดีอ่ะ ไม่เคยสลดไม่เคยสังเวชแต่เพลิดเพลิน อยากจะมาเกิดซ้ำแล้วมาเกิดก็มาแก่มาเจ็บมาตายซ้ำซากอันเก่าอีก เมื่อเกิดตรงนั้นมาแก่มาเจ็บมาตายมากัดกันทะเลาะกันวิวาทกันเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นเต่าทะเลาะกันหากันหวงกันห่วงกันมาตายคากันอีก อยู่ซ้ำๆซากๆนี่แหละ ไม่เคยเบื่อเลยอยากสิเจ้าประคุณชาติหน้าเจอกันอีกเนอะหาเรื่องจะพัดพลาดอีกแหละร้องไห้ไปไหนเดี๋ยวเป็นพ่อไม้แม่ไม้กันหมดนี่นะนั่งอยู่นี่เดี๋ยวเป็นพ่อห้างแม่ห้างหมดเลย ได้กันไม่นาน เดี๋ยวก็เล่นเอาสลัมมานาละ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 ออกโลงแล้วก็ เอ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 เข่าโลงซ้ำซากอยู่นี่เลยดิเจ็บไข้ได้ป่วยรักษากันเสร็จแล้วเอ ซ้ำซากอยู่เนี่ยเพลงเดิมนี่แหละ เพลงก็เก่านี่แหละไม่มีเพลงอื่นหรอก เพลงสุดท้ายก็เอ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 เพลงแรกก็โฮฮิโฮฮิขันหมากมาแล้ว ใช้โยใช้โยเพลง เกิดก็ใช้โยใช้โยแต่งก็ขันหมากมาแล้วตายก็เอเอซ้ำซากอยู่นี่แหละ ไม่มีหาอะไรดอก <laughs> น่าเบื่อไหม เล่นกันอยู่นี่แหละ มันน่ารำคาญนะบางทีเนี่ยอะไรกันนะกันหนา ไม่เคยเล่นอะไรบทใหม่ๆบ้างเลยคนเนาะ เห็นหน้ากันไง ดีใจอันเก่าอีกแหละ เดี๋ยวก็หน้าบึ้งอันเก่าอีกแหละซ้ำซากอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละนี่ <laughs> นี่ตะเกียว ซ้ำซากอยู่ที่ไหน ซ้ำซากเก่าอยู่ในสิงโตกินซากเก่าๆอยู่นี่นะนี่ เลียแผลบแผลบแผลบเออ ไม่เบื่อเหมือนไงเอาไหมแล้ว เมื่อไรจะสลัดทิ้งซากกระดูกกันนี้ทีไหมแล้ว นอนกอดซากกระดูกยืนกอดซากกระดูกเดินกอดซากกระดูกเขากระดูกเรา กระดูกคนกระดูกสัตว์กระดูกแข้งกระดูกขากระดูกคนอื่น นอนอยู่นี่แหละนั่งทับมันอยู่นี่ปวดเมื่อยอยู่นี่แหละ ซ้ำซากอยู่นี่แหละ ไม่เบื่อเหมือ ไม่คลายออกก็ต้องนั่งทับกระดูกต่อไปอ่ะ ถ้าคลายออกก็ละกระดูกได้ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อืม
มีไหมก็